Golike ไปที่ชอบที่ชอบ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ ตอนนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับผมเป็นช่วงที่หลายๆคนก็ คอยติดตามว่าน้องโบเราเนี่ยจะไป Meet and Ment รถอะไร แล้วก็จะพาใครมา Meet and Ment ด้วยนะครับผม แต่ว่าได้ข่าวว่า คราวนี้เนี่ยไม่ได้พาผู้หญิงมานะ จะเป็นหนุ่มหล่อซะด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าน้องโบเขาจะพาไป Meet and Ment อะไรครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ กับบรรยากาศสวยๆของอ่าวพัทยาครับ
สวัสดีค่ะ ช่วง Meet&Ment วันนี้โบจะพาท่านผู้ชมไปพบกับแขกรับเชิญของเราค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แขกรับเชิญจะมา Meet&Ment ถึงความชอบไม่ชอบของนิสสัน พัลซาร์คันนี้ค่ะ มาพบกับแขกรับเชิญของเรากันเลยค่ะ ช่วยแนะนำตัวด้วยค่ะ
ครับ ชื่อชาลมมงคลเลิศครับ ชื่อเล่นชื่อพีทครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับเสื้อผ้าสำเร็จรูปอยู่ครับ
ค่ะ วันนี้โบก็มีนิสสัน พัลซาร์มาให้พี่พีทอะ Meet&Ment
ในส่วนของด้านข้างรถเนี่ยก็มีเส้นสายตัวรถที่ค่อนข้างชัดเจน ดูพลิ้วไหวจนไปถึงด้านหลังเส้นท้ายครับ
ค่ะ ข้างหลังเป็นไงบ้างอะ
ก็ด้านหลังดูสวยนะ ไฟท้ายเนี่ยออกแบบมาได้ลงตัวกับด้านหลังพอดีเลย แล้วก็ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้วย มีใบปัดน้ำฝนด้านหลัง
ค่ะ ก็หลังจากที่ดูรอบๆตัวรถมาแล้วเนี่ย ภายในเป็นยังไงบ้างคะพี่พีท
ก็หลังจากที่เข้ามานั่งเนี่ย ตัวรถนี่รู้สึกว่าจะตัดด้วยโทนดำทั้งหมดเลย ให้ความรู้สึกที่ สปอร์ตมาก ดูดีแล้วก็ แผงหน้าปัดต่างๆ ดูเรียบง่าย ใช้งานได้ไม่ยาก พวงมาลัย multifunction มีระบบควบคุมความเร็วให้ด้วยนะโบ
ก็นั่งสบายดีเนาะ
นั่งสบายมากเลย
สบายไหม
สบายเหมือนกันเนี่ย
ชอบปะ
ก็โอเคเลยแหละ
มี navigator ให้ด้วยเนาะ
มาพร้อมกับแอร์แยกซ้ายขวาด้วยโบ โหโบ คันนี้มีซันรูฟด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยมีเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ เจ๋งปะล่ะ
โอ้โห ต้องเริ่ม ตั้งแต่
เราจะไปลองขับกันนะคะ
ทัศนวิสัยด้านหน้าของคนขับเนี่ย พี่ว่ามันค่อนข้างโปร่งสบายตานะ แล้วก็เสาคู่หน้าทำได้ ดี เพราะว่าไม่หนาจนเกินไป ในขณะที่วงเลี้ยวด้านขวาเนี่ย ไม่ค่อยมีจุดบอดสักเท่าไหร่ น้ำหนักของพวงมาลัย ค่อนข้างดีถ้าเกิดวิ่งในตัวเมือง มีน้ำหนักเบา
หลังจากดูรถโดยรวมไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ หลังจากที่ได้ดูรถคร่าวๆเนี่ยก็รู้สึกว่าออปชันที่ให้มาเนี่ย คุ้มค่ามากครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างพอจะเป็นตัวเลือกสำหรับพี่ได้ไหมถ้าเกิดว่าคิดจะซื้อรถสักคันหนึ่ง
ก็ ในส่วนถ้าจะซื้อรถสักคันหนึ่งคงต้องมองหลายเรื่องในเรื่องทั้งสมรรถภาพแล้วก็เชื้อเพลิงด้วยในส่วนของรถคันนี้ก็ต้องมีการคงต้องไปศึกษารายละเอียดกันอีกทีนึงแต่คิดว่าน่าจะอยู่ในโจทย์ตัวเลือกแน่นอนครับ
ค่ะ วันนี้เวลาของเราก็หมดแล้วกลับมาเจอกับโบได้ใหม่สัปดาห์หน้า แล้วมาติดตามกันนะคะว่าสัปดาห์หน้าใครจะมา Meet and Ment กับเราค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ